วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมขึ้นต้นไม้ Tower Tree เพื่อที่จะเก็บเมล็ด เห็นไหมครับว่าวันนี้ผมอยู่ ข้างล่างเลย มองจากข้างบนเนี่ยมาเห็น มองเห็นข้างล่างเลยเห็นไหมครับ ต้นที่สูงสูงครับโผล่ขึ้นมาดูสิครับมือผมสั่น อยู่พอสมควรเพิ่งจะเพิ่งมาขึ้นครั้งแรก ครับต้นนี้ เนี่ยฮะไม้เก็บอยู่นี่ เห็นไหมครับ ฝักอยู่ข้างบนที่เราเห็นนั่นนะฮะไกลๆข้างหน้านั่นนะ เราเกี่ยวได้แล้วแต่เดี๋ยวเราต้องดึง แล้วเราขยายดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ไม้มันไปเกี่ยวไว้ละ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมสูงเลยนะครับเนี่ยมองเห็น ไกลเลย อันนี้คือมุมบนเลย จะมองเห็นสวนฝั่งนู้น ก็ฝั่งบ้านผมอะตรงนั้นเป็นดงเงาะนะฮะที่เห็นข้างหน้านู้น เป็นดงกล้วย แล้วก็ ข้างล่างตัวนั้นที่เห็นข้างล่างนี่เป็นดาหลา แล้วก็ Tower Tree ทั้งดงเลยครับ ที่เราเห็นที่ปกติผมชอบถ่ายภาพจากฝั่งนู้นที่เห็นใบเหลืองๆนั่นคือเขากำลังจะทิ้งใบนะครับ จะเป็นฤดูทิ้งใบแล้วก็จะเริ่มออกดอกอีกรอบหนึ่ง ต้นนี้ครับเป็นต้นที่มีฝักเยอะรองจากต้นที่ผมไปเก็บวันนู้นที่ว่าลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นผมจะขึ้นช่วงสายๆครับ ถึงบ่ายๆร้อนๆเนี่ย เพราะมันจะแห้งดี เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ดูสิครับ ดูความนั่นที่เห็นข้างล่างนั่นคือลิ้นจี่นะครับ ตรงนู้นเป็นชมพู่ นะฮะนี่คือดงเลย เนี่ย ทางด้านเนี่ยไป ถ้าถามจริงๆว่ามันสูงไหมมันสูงนะครับ ดูถึงจะถ่ายเป็นอัลตร้าไวให้มองเห็นว่ามันสูงนะแต่ว่าจริงๆมันก็สูงจริงๆ คือธรรมดาตรงเนี้ยที่มันเป็นที่ชันจะสังเกตเห็นว่าต้นไม้มันจะเอียงๆนิดนึงเห็นไหมฮะ ต้นไม้มันจะเอียงๆนิดนึง ที่เราเห็นตรงนู้นเป็นพวงคามเห็นไหมครับ พวงคาม เลื้อยสวยเชียวกำลังเริ่มทยอยออกดอกนี่ออกไปบ้างแล้ว นะฮะ นะครับวันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมต้องปฏิบัติภารกิจของผมให้เรียบร้อยก่อนจากการขึ้นมาเก็บเมล็ดนี่แหละเพื่อ เป็นรายได้ ให้กับตัวเองนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับมันก็ไม่จะมีอะไรจะมันได้ง่ายๆ ถ้าจะมาวามอ รอเก็บจากที่พื้นอย่างเดียวไม่ไม่ได้อะฮะ เห็นไหมฮะข้างหน้านู้นอ่ะเหลืองๆให้ดูหน่อยหนึ่งเหลืองๆตรงนู้นเป็น สุพรรณิกานะครับอยู่ในที่ผมส่วนสีชมพูข้างล่างตัวนั้นจะเป็น เอ่อทองหลางอเมซอน นะฮะ สวยนะฮะอยู่ตรงนั้นเลยเห็นเห็นกันชัดๆเลยตัวนู้น ที่เราเคยชอบลงบ่อยๆอะครับอันนี้เป็นทองหลางอเมซอนสีแจ่มใช่ เหลืองๆนั่นก็คือ สุพรรณิกานะครับ นะฮะ โอเค นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็จะอยู่วิวสูงของเราเนี่ยนะฮะ ข้างบนนี่เลย ตามที่เห็นนี่เลย นะฮะ ตามที่ได้เห็นนี่เลย เดี๋ยวก็คือจะต้องไป จัดการภารกิจตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยคุยกัน นะครับ ใครมีสงสัยข้อสงสัยอะไรจะถามเรื่องอะไรของผมก็ได้ ทิ้งไว้เลยในคอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ยินดีตอบทุก คำถาม นะฮะ ขอทำงานก่อน โอเค สวัสดีครับ